บ้านมืดจ้าตาแวววับวับแววใช่ตากระสือนะคะ ตาเด็กๆของฉันจ้า
โอ้เยอะเขียว
นี่ เริ่มออกแก่ๆนั่งคอยอยู่ แก่ๆ
โนโนสีขาวด้วย
ไม่ไหวไม่ไหวโอ้ยดีใจโอ้ยชนรถ
ดีใจโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปหมดเลยโอ้เต็มคาราเบลโอ้ยกลับบ้านมืดกลับไหนดิโอ้ โอ้ยลูกลูกรักของแม่ลูกรักของชายสักคนมีแตหมา วิ่งมาหาก่อนใครตัวเนาะ
ไม่ไปรู้ ไป
อะไรนั่นหนาเนี่ยตัว ไหนจะลูกแก้มอีก แปรงฟันบ้างไป
อืม
แปรงฟันบ้างไปไม่มีผู้บุกรุก
สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องน้องหมาพาตะกุยใหม่แล้วนะคะโปรดกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปน่ารักๆจากครอบครัวของเราค่ะ
เนี่ยนะนะง่ายๆมันมีแต่รถมันมีทุเรียน
เปิดมากับบรรยากาศสองข้างทางที่สวยงามนะจ๊ะเพื่อนๆนี่ทางเข้าบ้านจ้าเพื่อนๆข้างหน้าเพื่อนๆเห็นไหมภูเขาอยู่ที่ข้างหน้าคือภูเขาสอยดาวของจังหวัดจันทบุรีจ้า สักวันจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่เขาสอยดาวนะจ๊ะเพื่อนๆวันนี้ออกมาธุระข้างนอกจ้า
ตอนขายโอ
มาทำธุระจ้ะแล้วกลับบ้านตอนเย็นเจอสิ่งนี้
้ อืม
กลับบ้านมืดจ้า
จ้า
ดูตาแวววับวับแววไม่ใช่ตากระสือนะคะตาเด็กๆของฉันจ้ามาเฝ้าตั้งแต่ห่างจากบ้านมาตั้งร้อยเมตรแล้วเนี่ยมาคอยดักทีละตัว
ไปวิ่งนำหน้าวิ่งนำหน้าพ่อเร็ว วิ่งนำหน้าพ่อเร็ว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 วิ่งวิ่งวิ่ง
ออกมาโผล่มาทีละตัวสองตัวให้เห็นหน้า
โน่ข้างหน้าอีกโน่ มีอีกข้างหน้าโน่นโน่นโน่น
นี่เริ่มออกมาแล้วเริ่มออกมาแล้ว
โอ้เยอะเขียวเลยนะ โน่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 คอยโน่
นู่นเรียงคิ้วนะเรียงคิ้วนั่นน่ะ
โน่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 อันนี้ก็นำหน้าเนี่ยอาป้า
นำหน้าแล้วก็ไม่อยากขยับ
อืม
ดูนั่งคอยโอ้ยตัวแก่ๆนั่งคอยอยู่แก่ๆ
โน่โน่สีขาวด้วย
ไม่ไหวไม่ไหวโอ้ยดีใจโอ้ยชนรถ
ดีใจโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่ชนไม่ชน
ไม่ใช่รถชนนะคะชนรถ
วิ่งมาชน ไม่ชน
ดีใจดีใจ
วิ่งมาตามนอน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 
เจ้านายมา
หมาผู้เฒ่าหน้าเต็ม
เต็มบ้านไปหมดเล
อะไรเขาเรียกคาราเบลเต็มคาราเบล
ย เต็มคาราเบลเต็มคาราเบลกลับบ้านมืดหิวข้าวแล้วสิลูกเอ้ย
หาเจ้านายน้อย
น่าสงสารจะหิวข้าว เอ้ยเอ้ยกลับบ้านมืดกลับบ้านมืดเสียงฟังเสียงเอ้ย แม่กลับบ้านดึกจะไปทางไหนดิโอ้ โอ้ยนกฮูกลูกนกฮูกลูกโอ้ยลูกลูกรักของแม่ลูกรักของแม่โอ้ยคนไม่มาหาเธอสักคนเอามีแตหมา วิ่งมาหาก่อนใคร มีแต่หมาหาก่อนใครเลย หมาดีใจมากเจ้านายมา โอ้ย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 เนาะแต่ละตัวเนาะ
แม่ไปด้วย ไป
อะไรนักหนาเนี่ยตัวไหนนักหนาเนี่ย ไหนไหนจุ๊บแก้มไหนอู้จุ๊บแก้มไหนค่ะตัวไหนอะจุ๊บแก้มอีกอะจุ๊บแก้ม ไหนจะจุ๊บแก้มอีกแล้ว ไหนจะจุ๊บแก้มอีก จะเห็นคนไหมเนี่ย
อืมอืมอืม
ไอ้สกปรกฟันแปรงเปล่า
อืมอืม
แปรงฟันบ้างเปล่า
อืม
แปรงฟันบ้างเปล่าแปรงฟันบ้างเปล่า
อืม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 
แปรงฟันบ้างเปล่า
ดีใจเพราะหิวข้าวหรือเปล่าจ๊ะ เพื่อนๆดูสิกินข้าวอิ่มสภาพแบบเนี้ย เพื่อนๆวันนี้จบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้าเพื่อนๆ ตบท้ายด้วยผู้บุกรุกเข้าบ้านจ้า
นะ มีผู้บุกรุกวันนี้มีผู้บุกรุก บุกรุกบุกรุก มีผู้บุกรุก
ไม่